นะครับ ถ้ามีคนกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่นคนนะครับ ผมจะแจกรหัสนี้ครับ กับรหัส ที่มีผล อ่า ผล รหัสนี้มีผลแมกมานะครับ กับหมัดสายฟ้า รหัสนี้เวลประมาณสัก ห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ รหัสนี้เติมอยู่นะครับ อันนี้เติมอยู่นะครับ เติมแค่เงินนะครับ ผม รหัสนี้จริงๆแล้วมีผลพานะครับ ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้ก็พิมพ์ไว้ในใต้คอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะอะไร อยากได้เพราะอะไร ตอนนี้กำลังโหลดข้อมูลครับ เข้าไปในทหารเรือครับ อันนี้อยู่ฝั่งทหารเรือครับ นี่ครับผลแมกมา แมกมา แมกมาเพิ่งเพิ่งสวมใจนะครับ